สนับสนุนโดย ชฎาเทพโกโก ชฎาเทพโดโด สารสกัดเกรดพรีเมียมจากประเทศสเปน 2 ขวดครบ จบทุกการบำรุง สนใจโทร 066-149-5599 หรือ LINE @ชฎาเทพ
ชฎาเทพของดีที่ปลอดภัย ส่งตรงจากสเปนให้คนมั่นใจ
เปิดหมดเปลือก เคล็ดลับแก้ข้าวโพดฟันหลอ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดลพบุรี ในไร่ข้าวโพดของลุงสมศักดิ์ ที่มีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาผลผลิตข้าวโพดไม่เต็มเมล็ด หรือที่เราเรียกกันว่าข้าวโพดฟันหลอ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกษตรกรหลายๆ คนต้องเจอกันครับ ข้าวโพดฟันหลอ หรือข้าวโพดที่ผลผลิตไม่สมบูรณ์นั้น เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อเกษตรกรครับ เพราะการที่ข้าวโพดไม่เต็มเมล็ด หรือบางเมล็ดมีขนาดเล็ก ทำให้การเก็บเกี่ยวไม่ได้ผลตามที่คาดหวังไว้ บางครั้งเกษตรกรต้องลงทุนมาก แต่ผลผลิตที่ได้กลับไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่ลงไป แต่วันนี้เรามาฟังเคล็ดลับจากประสบการณ์ของลุงสมศักดิ์ที่เคยเจอปัญหานี้อย่างหนัก และได้แก้ไขด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ชฎาเทพโกโก และชฎาเทพโดโด ซึ่งช่วยให้ผลผลิตข้าวโพดของลุงเขากลับมาดีขึ้นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ หลายท่านอาจสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ชฎาเทพโกโก และชฎาเทพโดโดคืออะไร แล้วมันช่วยได้จริงไหม ตอบได้เลยครับว่าใครได้ลองใช้ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะชฎาเทพโกโก และชฎาเทพโดโด ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ทั้งระบบราก ใบ ต้น และผลผลิตที่สม่ำเสมอได้คุณภาพครับ ใช้แล้วพืชได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนในทุกช่วงอายุของข้าวโพดเลยครับ อย่างชฎาเทพโกโก ขวดนี้ อุดมไปด้วยกรดอะมิโนเข้มข้นกว่า 10 ชนิด และสารอื่นๆ ที่ช่วยให้ข้าวโพดโตไว ใบเขียว รากแผ่ขยายได้กว้าง นำอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้ง่ายและไวขึ้น แถมยังช่วยให้พืชแข็งแรง ไม่มีโรคแมลงรบกวนด้วยนะครับ ส่วนชฎาเทพโดโด อัดแน่นด้วยสารอาหารสำคัญหลายชนิด โดยเฉพาะสารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึก เป็นสารสกัดเกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศสเปน อุดมไปด้วยคุณประโยชน์แบบที่พืชต้องการ ช่วยสะสมอาหาร กระตุ้นการออกฝัก ช่วยให้ฝักออกดี สม่ำเสมอ และยังช่วยให้ข้าวโพดเต็มเมล็ด เพิ่มน้ำหนักข้าวโพดด้วยนะครับ
ชฎาเทพของดีที่ปลอดภัย ส่งตรงจากสเปนให้คนมั่นใจ ราคาไม่แพงแถมยังเห็นผล เขียวขจีเพิ่มผลกำไรงาม
คุณลุงเล่าให้ทีมงานเราฟังว่า การใส่ปุ๋ยก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญนะครับ ที่ไร่นี้ใส่ปุ๋ย2รอบ คือตอนรองพื้น จะใช้สูตร 16 20 0 หยอดไปพร้อมกับเมล็ด และรอบ 2 ใส่ตอนทำรุ่นคือปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ตัวช่วยเสริมทางใบ ลุงใช้ชฎาเทพโกโก้กับชฎาเทพโดโดนะครับ โดยลุงจะเริ่มฉีดตั้งแต่ปลูกได้ 15 วัน โดยใช้ชฎาเทพโกโก้ก่อน อัตราส่วน 20 ซีซีผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นจนข้าวโพดอายุได้ประมาณ 1 เดือน จึงผสมชฎาเทพโดโดไปพร้อมกับโกโก้ ฉีดต่อเนื่องไปจนถึงระยะฝักโต ก่อนเก็บผลผลิตเลยนะครับ
ชฎาเทพของดีที่ปลอดภัย ส่งตรงจากสเปนให้คนมั่นใจ ราคาไม่แพงแถมยังเห็นผล เขียวขจีเพิ่มผล
นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวงการเกษตร นวัตกรรมใหม่นำเข้าจากประเทศสเปนที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงการเพาะปลูกของคุณได้ ชฎาเทพโกโก้และชฎาเทพโดโด สินค้าคุณภาพมาตรฐานระดับโลก ผ่านการทดสอบและพิสูจน์แล้วว่าใช้แล้วเห็นผลดีจริง ทำไมต้องชฎาเทพ เพราะชฎาเทพโกโก้อุดมไปด้วยกรดอะมิโนมากกว่า 10 ชนิด และยังมีวิตามินที่สำคัญในการเจริญเติบโต ช่วยสังเคราะห์แสง สะสมอาหาร และเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับพืช ทำให้พืชแตกยอดอ่อน แตกราก เพิ่มการยืดของลำต้น และกิ่งก้านสาขา พืชโตไว ใบเขียว ต้นสมบูรณ์ ชฎาเทพโดโด อุดมไปด้วยสารสกัดพรีเมียมหลายชนิด โดยเฉพาะสารสกัดจากสาหร่ายทะเลคุณภาพสูง ช่วยบำรุงและฟื้นฟูอย่างล้ำลึก มีธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรอง ช่วยการติดดอก ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วง เร่งผล ขยายผลใหญ่ ผลผลิตมีคุณภาพ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย คุณภาพสูง ทำให้ดูดซึมได้ง่าย และเห็นผลได้ไวภายใน 7 วัน ผ่านการทดสอบคุณภาพระดับโลก ให้คุณมั่นใจได้ว่าทุกขวดของชฎาเทพโกโก และชฎาเทพโดโด ช่วยเพิ่มผลผลิตได้จริงแน่นอน ชฎาเทพโกโก และชฎาเทพโดโด เหมาะสำหรับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็น ข้าว พืชไร่ มะม่วง ทุเรียน มะพร้าว ลำไย ผักสวนครัว และผลไม้ต่างๆ แค่ 1 ขวดผสมกับน้ำได้ถึง 1,000 ลิตร ใช้ได้สูงสุด 25 ไร่ ชฎาเทพโกโก ชฎาเทพโดโด นวัตกรรมที่เกษตรกรทุกคนมั่นใจ กล้าท้าลอง 2 ขวดครบจบทุกการบำรุง สนใจโทร 066 149 5599 066 149 5599 หรือ Line แอดชฎาเทพ Facebook เกษตรชฎาเทพ เรื่องเกษตรต้องชฎาเทพ
ซึ่งลุงยังเตือนให้ระวังเรื่องราน้ำค้าง ราสนิม และโรคใบไหม้ด้วย เพราะโรคเชื้อราต่างๆทำให้ข้าวโพดที่เราปลูกมีปัญหา และได้ผลผลิตไม่ดี ซึ่งก่อนหน้านี้ลุงเคยเจอปัญหานี้มาก่อน จึงอยากเตือนให้คนที่กำลังปลูก ให้ระวังไว้และเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันนะครับ ซึ่งปัญหาต่างๆของลุงที่เคยเจอ ตอนนี้เนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ ลุงเล่าว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละชฎาเทพโกโก ฉีดแล้วรู้สึกว่าต้นข้าวโพดมันแข็งแรง ดูสมบูรณ์ โรคแมลงเนี่ยไม่มีมากวนเลย ลุงยังบอกอีกว่าประหยัดเงินค่าสารเคมีกับยาเชื้อราไปได้เยอะเลยนะครับสำหรับการดูแลข้าวโพดให้ได้ผลผลิตดี นอกจากการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอย่างชฎาเทพโกโก กับชฎาเทพโดโดแล้ว ต้องดูแลเรื่องการรดน้ำข้าวโพดให้เพียงพอและเหมาะสมด้วยนะครับ
ชฎาเทพของดีที่ปลอดภัย ส่งตรงจากสเปนให้คนมั่นใจ ราคาไม่แพงแถมยังเห็นผล เขียวขจีเพิ่มผลกำไรงาม
ลุงเล่าว่าได้มาเจอ2ขวดนี้เนี่ยการทำไร่ข้าวโพดง่ายขึ้นเยอะ เพราะหลังจากการใช้ชฎาเทพโกโก้กับชฎาเทพโดโด ผลผลิตข้าวโพดดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในเรื่องของน้ำหนักและคุณภาพ นี่คือการพิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี และดูแลอย่างถูกต้อง ผลลัพธ์ที่ดีก็จะตามมาเองครับ และสำหรับท่านที่กำลังเจอปัญหา คล้ายๆกับที่ลุงสมศักดิ์เคยเจอ อย่าลืมมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ชฎาเทพโกโก้ชฎาเทพโดโดดูนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณลุงสมศักดิ์มากๆเลยนะครับ ที่มาแชร์ความสำเร็จในการดูแลข้าวโพดให้ได้ผลผลิตดีแบบนี้ สุดท้ายนี้หากท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ชฎาเทพโกโก้ชฎาเทพโดโด ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม และหวังว่าทุกท่านจะได้ผลผลิตที่ดีจากการทำเกษตรของทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
ผลผลิตเพิ่มไม่มีใครเทียบเคียงชฎาเทพคือทางไปสู่วันดี
เรื่องเกษตรต้องชฎาเทพ